สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีอัปเดตใหม่สำหรับร้านค้าที่เปิดใช้งานเมนูสินค้าคงคลัง นั่นก็คือ รายงานคลังสินค้าที่ช่วยให้คุณติดตามจำนวนสินค้า ต้นทุน และคำนวณจำนวนสินค้าที่เพียงพอสำหรับการขายแต่ละเดือน ได้ง่ายและแม่นยำยิ่งขึ้นค่ะ ไปที่เมนูรายงานที่สินค้าคงคลัง แล้วคลิกที่รายงานคลังสินค้า ระบบจะแสดงยอดรวมจำนวนพร้อมขาย และยอดรวมมูลค่าสินค้าทั้งหมดไว้ให้นะคะ ในหน้านี้ร้านค้าสามารถค้นหาสินค้าได้จากชื่อสินค้า หรือรหัสสินค้า หรือจะใช้ตัวกรองเพื่อค้นหาข้อมูลที่ต้องการได้ค่ะ ประเภทสินค้า เลือกดูเฉพาะสินค้ามาตรฐาน หรือสินค้าที่เชื่อมต่อแล้ว สถานะสต็อก เลือกดูสินค้าที่มีสต็อก ใกล้หมด หรือหมดแล้ว คลังสินค้า สามารถเลือกดูจากคลังสินค้าที่ต้องการ เลือกได้มากกว่าหนึ่งคลังนะคะ เมื่อเลือกตัวกรองแล้ว ระบบจะแสดงข้อมูลที่สำคัญดังนี้ค่ะ ต้นทุนของสินค้า สถานะสต็อก จำนวนสินค้าพร้อมขาย แจ้งเตือนสต็อก ค่าเฉลี่ยต่อเดือน สินค้าพอขายสำหรับกี่เดือน มูลค่าสินค้าทั้งหมด หากต้องการทราบวิธีการคำนวณ สามารถนำเมาส์ไปวางบนไอคอน เพื่อดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ และนี่ก็คือฟีเจอร์ใหม่ รายงานคลังสินค้าที่ช่วยให้ร้านค้าบริหารสต็อกได้ง่ายขึ้น และช่วยวางแผนการขายได้ดียิ่งขึ้นค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเรา เพื่อไม่พลาดฟีเจอร์ใหม่ๆ ที่ช่วยให้ร้านค้าของคุณเติบโตไปพร้อมกับ Gosell นะคะ สวัสดีค่ะ